สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ดับหน่วยบนสูตรที่1นะครับผมนะดับหน่วยบนสูตรที่1นะครับผมแนวทางย้อนหลังนะครับ10งวดด้วยกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่2พฤษภาคม64นะครับผมนะ2พฤษภาครับ ได้เลข8เป็นเลขดับบอก2 7 2นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข2นะครับผม เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับวันที่16พฤษภา4เป็นเลขดับบอก5 7 9หลักหน่วยเป็นเลข9นะครับผมเลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มาวันที่1มิถุนา3เป็นเลขดับบอก9 7 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับวันที่16มิถุนา9เป็นเลขดับบอก8 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มาวันที่1กรกฎาคม0เป็นเลขดับบอก5 1 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มาวันที่16กรกฎาคม8เป็นเลขดับ6 7 2 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาวันที่1สิงหานะครับ8เป็นเลขดับ6 2 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ วันที่16สิงหา9เป็นเลขดับ6 7 5 0หลักหน่วยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา วันที่1กันยา6เป็นเลขดับ6 4 7 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มาวันที่16กันยา6เป็นเลขดับ6 9 3 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มาและก็วันที่1ตุลานะครับใช้หลักแสน10ครั้งที่3นะครับผมหลักแสนบวก10ครั้งที่3นะครับได้7เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ